น้องปิงอะไรนะ เก่งกันปิง อ่ะ เก่งกับน้ำปิงเป็นไงบ้างกับการมาเดินพรมวันนี้
ครับ ตื่นเต้นมากๆครับ เพราะว่าเป็นไนน์เอ็นเตอร์เทนเป็นงานที่ใหญ่มากๆ แล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆที่ได้มาร่วมงานเดินนี้ครับ
พี่ปิงก็ตื่นเต้นมากๆครับรู้สึกว่างานประกาศรางวัลของ Nine Entertain เป็นงานที่ ยิ่งใหญ่แล้วก็เราแบบว่าเฝ้ารอมานานเหมือนกันเพราะว่าแล้ววันนี้ได้มาเดินคู่กันด้วยก็เลยยิ่งรู้สึกว่ามันเป็น
ครับ
moment อีก moment หนึ่งในชีวิตที่ก็ประทับใจครับ
วันนี้เสียงที่เราสองคนดังเป็นพิเศษเนี่ยตั้งแต่เคยเดินพรมเดินพรมมา
ครับก็มีพี่ๆมาให้กำลังใจด้วยครับใช่ก็ขอบคุณมากๆที่มาให้กำลังใจกันครับ
อาจจะเป็นกระแสที่เขาเห็น teaser ของเราปล่อยมาแล้ว
ครับ
เขมจิราต้องรอดเป็นไงบ้างกับเรื่องนี้
ครับ
ปิงก็รู้สึกดีใจมากๆครับที่ว่ากระแสตอบรับออกมาดีมากๆเนาะก็ตัว pilot ของพวกเราออกมาก็ เรียกได้ว่ามีทั้งแฟนๆนิยายแล้วก็แฟนๆที่ติดตามพวกเรา kengjingnah นะครับแบบส่งกำลังใจแล้วก็วันนี้มาที่งานของ Nine Entertain ด้วยก็รู้สึกดีใจมากๆแล้วก็ที่สำคัญคือแรง
ครับ
support เยอะมากจริงๆเนาะแบบว่า 4 วันที่ปล่อยออกมาก็คือได้ไปแล้วล้านวิวซึ่งเรารู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่เกินความคาดหมายของพวกเรามากๆ
ครับ เกินความคาดหมายมากๆเลยใช่ครับ
เป็นยังไงครับพอแบบว่ากระแสตอบรับมันดีขนาดนี้เรารู้สึกกดดันไหมกับ
ครับ
สิ่งที่คนเฝ้ารอสำหรับผลงานของเราสองคน
ถามว่ากดดันไหมก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าเราจะกดดันเพราะว่า เราทั้งตัวเราแล้วก็พี่ๆก็มีความคาดหวังแล้วก็พี่ๆทีมงานทำงานกันหนักมากใช่ครับก็อยากให้ผลงานนี้ออกมาให้ดีที่สุดแล้วก็พวกเราก็ทุ่มเทมากๆไม่ใช่แค่ kengnamping ทั้งทีมงานทั้งพี่เติ้ลทั้งเฟิร์สก็ทำงานกันหนักมากๆครับแล้วก็ พี่กรีนด้วยได้พี่กรีนมาแสดงด้วยก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆครับ ใช่
สำหรับบทบาทของเราเป็นไงมันรู้สึก
ครับ
challenge ความสามารถมากน้อยเพราะเป็นหมอแล้วมาเป็นหมอ
ครับ
ผีที่แบบว่ามีความสามารถเก่งกล้าพอสมควร
เอาจริงๆมันไกลตัวผมมากๆเพราะว่า
ไกลตัว
ด้วยความที่ผมเรียนครูมาคำว่าครูมันอาจจะเหมือนกันแต่บริบทมันไม่เหมือนกันครับ แต่มีสิ่งหนึ่งที่รู้สึกว่ามัน relate กับการทำงานได้ก็คือทางภาคเหนือก็จะมีความเชื่อในเรื่องของไสยศาสตร์ในเรื่องของความเชื่อแบบนี้อยู่เหมือนกันเราก็ซึมซับมาตั้งแต่เด็กเหมือนกันครับ ใช่
น้ำปิงเป็นไงบ้างกับบทนี้ที่แบบมัน
ตัวเขมจิราเนาะก็รู้สึกว่า
เอาตัวเขมจิราเนี่ย
มันมีทั้งความยากแล้วก็ความท้าทายสำหรับเรามากๆเพราะว่าตัวละครของเราเองค่อนข้างที่จะแบบผ่านเรื่องราวอะไรมาเยอะมากแล้วมันไม่ใช่แค่เรื่องราวในชีวิตปกติแต่มันเป็นเรื่องราวของคนคนหนึ่งที่ต้องเจอกับวิญญาณหรือว่าเจอด้วยเรื่องของคำสาปซึ่งมันทำให้ตัวละครเนี้ย
ครับ
complex มากๆแล้วก็ต้องทำการบ้านเยอะมากๆครับ
เออใช่
production ต่างๆที่แฟนๆบอกว่า
ก็ดีใจมากๆครับที่ต้องให้เครดิตเนาะพวกเราทุกคนที่เป็นนักแสดงแล้วก็รวมถึงทีมงานเบื้องหลังที่ตั้งใจมากๆเลยเนาะเพราะว่าเรื่องนี้มันไม่ใช่แค่มีส่วนเดียวคือนักแสดงแต่ว่ามันมีหลายๆองค์ประกอบมีทั้ง CG มีทั้ง sound ที่ใส่เข้ามาบิวหรือว่าเรื่องของตัวบทเอง acting coach เองซึ่งเรารู้สึกว่าทุกฝ่ายทำงานอย่างหนักมากเพื่อที่ให้ผลงานซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยออกมาแบบดีแล้วก็คุ้มค่าต่อเวลาของคนดูที่จะมาดูซีรีส์เรื่องนี้
เขาเรียกว่าพ่อครูเร้าใจมาก
ครับ
คุณพ่อครูเร้าใจมาก
ครูยังไงนะ
ก็ต้องขอบคุณพี่ๆมากๆครับ เพราะว่าถ่าย TikTok ก็คือมีแต่พี่ๆแบบตัดคลิปดีๆมาทั้งนั้นเลย แล้วก็ได้อ่าน feedback ทั้งทุกอย่างเลยก็จะนำ feedback ที่ได้อะไปปรับแน่นอน เพราะว่าอย่างที่บอกว่าอันนี้เพิ่งจะเป็น pilot ครับ อาจจะต้องแบบทั้งเวิร์กช็อปทั้งทำการบ้านอะไรแบบอีกเยอะมากๆครับ
ด้านภาษาก็ไม่ติด
ครับ
ภาษา
เราพูดภาษาอีสานด้วย
ภาษาอีสานเหรอครับ
เอาเพื่อนอยู่บ้านดอยอีสาน
ครับมีเพื่อนอยู่บ้านดอยอีสานด้วยแล้วก็ เก่งมีเพื่อนอยู่อุบลด้วยใช่ครับคือก่อนถ่ายอ่ะเก่งก็โทรไปบอกว่า เอ๊ะคือตอนนี้งานหนักแล้วต้องพูดอีสาน
อ่า
ก็เลยแบบ เอ๊ะสำเนียงอีสานสำเนียงอุบลก็จะมีความเป็น signature ของเขา พอดีว่าเพื่อนก็เป็นคนอุบลก็เลยโทรคุยแบบเพลินเลย ก็พยายามแบบ ทำให้สำเนียงทำให้โน้ตทุกอย่างมันลงตัวที่สุดครับ
มันก็ไม่ได้ห่างจากภาษาเหนือเยอะใช่ไหมลูกมันอาจจะแบบเปลี่ยน
ครับ
เลื่อนนิดนึงอะไร
ก็อาจจะเปลี่ยนนิดนึง
เราใช้เวลากับนานกับมันนานไม่ว่าจะเข้าปากได้ขนาดนี้
ใช้เวลานานไหมฝึกเยอะไหมก็ ฝึกประมาณนึงครับ ใช่ใช่ฝึก ประมาณเดือนอะไรประมาณนี้ครับ ก็โทรคุยกับเพื่อนเรื่อยๆเพราะว่าเก่งก็มีกลุ่มเพื่อนที่แบบคุยกันตลอดน้ำปิงก็จะรู้ว่าคุยกันตลอดครับ ใช่ใช่
ตอนนี้คือเข้าปากแล้วพูดได้เลยเรียเลย
ถามว่าเข้าปากไหมก็พอพูดได้ครับ แต่ไม่ได้พูดได้ทั้งหมดครับ
แต่พอปล่อย pilot ออกมาก็คือแฟนๆแซวว่าแบบพ่อครู glam มาก
glam เหรอครับ ก็ต้องขอบคุณมากๆครับ เพราะว่าอย่างที่บอกว่า character พ่อครูเป็น ถ้าพูดตรงๆก็ติด glam อะครับแต่ติด glam ในที่นี้คือเขา ตาค้ำครับใช่ก็เลยแบบใส่แว่นดำทุกคนอาจจะมองว่าติด glam อะไรอย่างนี้แต่เสื้อผ้าสไตลิสต์พี่ๆแบบดีมากๆสำหรับความรู้สึกเก่งนะครับ ก็จะมีความร่วมสมัยอยู่เหมือนกันใช่ครับ
โอเคนะ อ่ะฝากผลงานหยุดจากรอที่จะได้ติดตามมันเมื่อไหร่อะไรยังไงใกล้แล้วใช่ไหมใกล้หรือยัง
จริงๆก็ยังอยู่ใน process ของการ work อีกเยอะมาก เพราะว่าจริงๆ ตัวนี้เป็นแค่ pilot แต่ว่าในอีกต่อไปก็น่าจะมีอะไรที่ต้องแบบไปทำงานกันครับ ก็คือเราขึ้นว่า soon นะก็อยากจะให้ฝากส่งกำลังใจเรื่อยๆ เพราะว่าเรื่องนี้มันค่อนข้างยากมากจริงๆ เราก็ไม่ได้อยากจะเร่งทำออกมาให้มัน ไม่ดีคืออยาก take time แล้วก็ให้มันออกมาเป็นผลงานที่มีคุณภาพ
ครับ
แล้วก็ สมกับการรอคอยแล้วกันครับ
ปีนี้จะได้ดูกันไหมเอาจริงๆ ภายในปีนี้จะได้ดูกันไหม
ยังให้คำตอบไม่ได้ครับรอติดตามดีกว่าเราก็จะปล่อยอัปเดตเรื่อยๆว่าตอนนี้ process อยู่ในกระบวนการไหนแล้วก็จะปล่อยมาเรื่อยๆอย่างช่วงนี้ก็จะมีการเวิร์กช็อปเราก็จะอัพ story ให้พี่ๆได้รู้ว่าตอนนี้เรากำลังทำการบ้านอยู่นะอย่างเก่งไปฟิตเนสเก่งก็อัพรูปแบบ เล่นฟิตเนสกับเต้บ้างอะไรแบบนี้ครับก็พยายามให้พี่ๆ ได้รู้ว่าตอนนี้ process ของเราไปถึงไหนแล้วครับผม
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
ถ่ายรูป เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงถ่าย
ถ่ายรูปกันถ่ายรูป
ได้ครับ